มือถือจากเดิมที่บอกว่าซื้อได้วันนี้เมื่อวานนี้บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าซื้อไม่ได้นะคะปุ๋ยวันก่อนบอกว่าซื้อไม่ได้วันนี้บอกว่าได้แล้วนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขประหลาดเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะบอกว่าจะใช้ซื้อไม่ได้นะคะอันนี้ก็ประหลาดเพราะว่าคนไทยเองเนี่ยผลิตเองก็เยอะนะคะในหลายๆผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศตู้เย็นพัดลมนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดและประชาชนกังวลนะคะก็คือการปรับลดเป้าหมายเหลือ 45 ล้านคนโดยอ้างว่าจะมีคนที่มีสิทธิ์แต่ไม่มาลงทะเบียนราว 10% นะคะแล้วก็ทำให้ลดลงจากเดิมที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ 50 ล้านคนเหลือ 45 ล้านคน
ที่ยังมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆผมใช้คำว่าเล็กๆน้อยๆดีกว่าเพราะว่าเรื่องของประเภทสินค้าหรืออะไรเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลเราเนี่ยได้ฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับผมว่าเรื่องของการที่เราจะใช้ซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องก่อนที่โครงการจะออกมาสำเร็จเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ยเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วนไม่ว่าเป็นพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ประกอบการนะครับหรือว่าจะเป็นฝ่ายค้านก็ตามทีว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมนะครับเรื่องเหล่านี้ผมถือว่าเราให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันตลอดนะครับจะได้มีการปรับปรุงแต่ง เพื่อให้โดนใจประชาชนแล้วก็ถูกจุดประสงค์มุ่งหมายหลักของ การที่ออกโครงการนี้มาก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วนเรื่องของงบประมาณต่างๆเนี่ยนะครับ งบกลางเนี่ยที่มีท่านถามมาเนี่ยนะเรากันไว้ประมาณ 43,000 ล้าน นะครับส่วนเรื่องที่บอกว่า 450,000 ลงมาจาก 500,000 ล้านเนี่ยเราดูจากสถิติเก่า ที่เรามีการตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมาว่ามีการแจกเงินนะครับเรา ก็ทำการวิเคราะห์ดูว่าจะมีการ คนที่ไม่มาเข้าสิทธิ์กี่คนนะครับแต่ว่าเราก็พยายามเตรียมงบประมาณเพื่อให้ เตรียมให้เต็มที่นะครับก็ประมาณนี้ก็มาตัวนี้เรามั่นใจนะครับว่าเราจะใช้ความ พินิจพิเคราะห์ให้อย่างดีว่าจะต้องโดนจุดแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เป็นไปตามกฎกติกาในการใช้งบประมาณที่ถูกต้องมั่นใจอีกทีครับอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันที่ 24 กรกฎาคมก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆในแง่ของงบประมาณในแง่ของประเภทสินค้าที่จะออกมาขอบคุณครับ